ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะปกติเนี่ยเราจะต้องไปตรวจจับนะผู้ร้าย
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเป็นได้ทุกอย่างจริงๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้นะคะเข้าไปควบคุมเหตุที่มีชายคลั่งท่านหนึ่งเนี่ยนะกำลังคลุ้มคลั่งเลยแล้วก็จะไปทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนคุณไสยมีผีเข้าด้วย
อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ค่ะก็เลยไปเสกคาถานะคะแล้วก็เป่าเข้าไปที่ชายคลั่งรายนี้ทำให้สงบลงได้อย่างเรียบร้อยค่ะ สื่อโซเชียลมีเดียนะคะก็มีการแชร์คลิปตำรวจที่จังหวัดเชียงรายนะคุณผู้ชมเป่าน้ำมนต์สยบชายคลุ้มคลั่งก่อเหตุจะทำร้ายร่างกายคนในบ้านซึ่งมีคนมาเห็นคลิปดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีบางคนก็เข้ามาแซวเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ
ครับ
บอกว่าอยากเรียนคาถานี้เอาไปใช้บ้างนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือร้อยตำรวจโทพงษ์พัฒน์แสนแก้วรองสารวัตรปราบปรามสภ.แม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าในช่วงกลางคืนเนี่ยของวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้นะคะกำลังปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรปราบปรามอยู่ก็มีการแจ้งขอช่วยระงับเหตุคือขอความช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยแหละให้ไประงับเหตุชายคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของภายในบ้านแล้วก็ทำลายร่างกายคนในบ้านด้วยนะคะจึงนำกำลังลูกชุดอีก2นายไปช่วยกันระงับเหตุค่ะแต่พอไปถึงที่บ้านหลังนี้แล้วก็พบว่ามีชายอายุประมาณ 40 ปีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมกำลังอาละวาดอยู่นอกบ้านพูดจาไม่รู้เรื่อง ทราบชื่อภายหลังก็คือนายอินนะคะอายุประมาณ 39 ปีตนเองจึงเข้าไปถามว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงอาละวาดชายคนดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้นะมีคนทำคุณไสยใส่ทำของใส่แล้วก็มีผีเข้าด้วยนะคะแล้วก็มีอาการวิตกกังวลนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามคนในครอบครัวแล้วก็วิเคราะห์ดูอาการแล้วเนี่ย ก็เลยทราบว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นอาการทางจิตเวชเนี่ยนะคะเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยครั้งแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้นะคะก็คือร้อยตำรวจโทพงษ์พัฒน์เนี่ยก็เลยคิดอุบายเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมชายคลุ้มคลั่งรายนี้โดยบอกว่าจะช่วยเสกคาถาเป่าน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้นะคะทำให้ชายคนนั้นเนี่ยเริ่มอยู่ในอาการที่สงบลงนะคะแล้วก็บอกให้นั่งยองๆนะคะก่อนที่จะเอามือไปวางที่ศีรษะของชายคนนี้แล้วก็ท่องนะโม3จบสวดคาถายันทุน9ชั้นเลยนะคะสุดท้ายแล้วก็เป่าลงไปนะคะหลังจากนั้นชายคนนี้ละค่ะก็สงบลงด้วยนั่นเองนะคะอ่ะเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งภารกิจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนนั่นเอง
ครับ ที่ 17 นะครับผมได้รับ แจ้งจาก 191 สภ.แม่เจดีย์นะครับ ว่ามีเหตุเกิดที่ บ้านป่าซ่าน นะครับว่ามีคนร้ายมีผู้ก่อเหตุนะครับ มีผู้ก่อเหตุกำลังคุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดทำร้ายผู้อื่นทำร้ายข้าวของภายในบ้านนะครับ ผมก็เลย นำเรียนผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็ได้ บอกให้ไประงับเหตุนะครับ ก็เลยพาลูกชุดนะครับ ก็เลยพาทีมงานนะครับ เข้าไปที่เกิดเหตุนะครับ แล้ว ในการที่จะเข้าไปนะครับเราก็ติดต่อกับพ่อเขาตลอดเวลานะครับเพราะว่าพ่อเขาให้เบอร์ไว้กับที่สื่อสารของสภ.แม่เจดีย์เนาะ พ่อเขาให้เบอร์โทรไว้นะครับผมก็โทรติดต่อกับพ่อเขาบอกว่าให้เขาอยู่ในที่ปลอดภัยเขาก็บอกว่าเขาได้ อยู่ในห้องปิดกุญแจเรียบร้อยนะครับกับแม่และไอ้ผู้ก่อเหตุคือเป็นลูกชายเขาเองนะครับ ได้ก่อเหตุอยู่ภายนอกได้ทุบข้าวของภายในบ้านนะครับอาการกำลังกำเริบอย่างหนักนะครับผมก็เลยรีบไป นะครับ ในระหว่างเดินทางนั้นก็ติดต่อกับพ่อเขาตลอดนะครับว่าอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะครับ เขาก็บอกว่ามีเสียงอึกทึกคึกโครมอยู่นอกบ้านตลอดเวลานะครับก็เลยไปพอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ เขาได้เห็นรถนะครับเขาได้เห็นรถเห็นไฟวาบๆที่เปิดนะครับเขาก็ผู้ก่อเหตุก็วิ่ง หนีลงไป ที่ห้องของเขานะครับเป็น บ้านเขาเป็นบ้านสองชั้นนะครับชั้นบนเป็นร้านขายของ ชั้นข้างล่างเป็น ห้องของเขาครับเป็นห้องเล็กๆที่อยู่เขานอนอยู่ห้องด้านล่างครับก็เลยพ่อกับแม่เขาก็เลยพาไปที่ห้องนะครับ ก็เลยบอกให้พ่อแม่เขา อยู่ห่างๆแล้วก็เราก็งานของเราก็ประกอบ ไม้งามแล้วก็อาวุธเกี่ยวกับปืนไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะ เรียกตัวเขาออกมาเพื่อที่จะควบคุมตัวเขานะครับถ้าเขายังไม่สงบเนาะ พอดีผม ได้เคาะประตูแล้วก็เรียกเขาออกมานะครับทีมงานก็เตรียมพร้อมอยู่นะครับพอดีเขาออกมา เขาไม่ได้ถืออาวุธอะไรออกมานะครับก็เลยให้เขานั่งลงแล้วก็ พูดคุยกับเขานะครับ เขาก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเลอะเลือนพูดจาเลอะเลือนนะครับ ก็ตาเขาขวางนะครับก็เลยเขาบอกว่าผีเข้าโดนขุนใสนะครับ ก็เลย ทีมงานก็เลย บอกมาว่าให้ไล่ผีให้อะไรให้ประมาณนี้ครับก็เลย ดำเนินการให้ตามนั้นเลยครับ ก็พอ สวดไปได้หนึ่งบทนะครับเขาบอกว่าอาการดีขึ้นเหตุการณ์เขาน่าจะใจเย็นลงนะครับเพราะว่าเราได้พูดคุยกับเขาตลอดเวลานะครับ จากนั้นมาเขาก็ขอดื่มน้ำมนต์ ผมก็เลยเป่า ก็เลยถือขวดน้ำมา ท่องบทสวดให้เป่าน้ำมนต์ให้นะครับเรียบ อาการเขาก็สงบลงนะครับ ก็เหตุการณ์ก็จบลงด้วยดีนะครับไม่มีการสูญเสียไม่มีการ บาดเจ็บเลือดตกยางออกนะครับ ครับผมก็คงจะคร่าวๆไว้เพียงแค่นี้นะครับ